ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
หลังจากที่ยายทำคลิป ห้า เลิฟซีนเดือดซีรีส์ย้อนยุคแนวเทพเซียนไปเมื่อครั้งก่อน ก็ได้มีผู้ชมแนะนำซีรีส์มาอีกหลายเรื่องเลยค่ะ คลิปนี้ยายเลยขอจัดซีรีส์สายฟินมาเมาส์กันอีกสักชุด ยังเป็นซีรีส์ย้อนยุคนะคะ ที่มีฉากหวานเยอะมากๆ แถมด้วยคิสซีนรัวๆ ที่ทำเอานับจูบไม่ไหวกันเลยทีเดียวค่ะ เรื่องแรกที่มีคนแนะนำมามากจริงๆ ก็คือเรื่อง บุปผาวสันต์ จันทราสารทฤดูนั่นเองค่ะ นำแสดงโดยยายหนอนจ้าวลู่ซือ กับ li hongyi ที่โด่งดังเป็นพลุแตก ตกสาวๆเข้าด้อมเป็นกระบุงโกยก็จากเรื่องนี้แหละ เสี่ยวชุนฮวา สาวน้อยจากโลกอนาคต ได้เดินทางทะลุมิติเพื่อตามหารักแท้ ระบบแจ้งว่าเขาก็คือชายคนแรกที่นางลืมตาตื่นขึ้นพบ ซึ่งนางเข้าใจว่าเป็นเสี่ยวไปประมุขฝ่ายธรรมะสุดหล่อ แต่เส้นทางรักครั้งนี้กลับไม่ง่ายได้ เมื่อสร้างกวนซิวเย่จอมมารชุดขาวสุดเท่ที่แสนจะเจ้าเล่ห์ร้ายกาจ อ้างตนเป็นพี่ชายนาง บังคับให้นางขโมยเคล็ดวิชาจากคนที่นางรักค่ะ มีหรอที่นางจะยอมง่ายๆ แบบเนี้ยต้องเจอแผนซ้อนแผนสักหน่อยแล้ว แม้จอมมารจะรู้ทันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ ดูเหมือนทั้งหลายทั้งปวง มันก็แค่เป็นข้ออ้าง ที่จะทำให้เขาได้มาหานางก็แค่นั้นเอง ความน่ารักก็คือ เขาวาร์ปมาหานางได้ง่ายมาก แบบทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะในห้องนอนนะคะเนี่ย มาบ่อยมาก มาแต่ละครั้งก็ทำตัวแบบพี่ไม่จริงค่ะ ทั้งพัวพันใกล้ชิด กอดบ้าง จุบบ้าง ทำเอานางเอกของเราสับสนหนักค่ะ ยิ่งตอนหลังนะคะ ได้รู้ความจริงว่าเขาเนี่ยไม่ใช่พี่ชาย ก็ยิ่งหวั่นไหวใจเต้นโครมครามค่ะ ที่ซึ้งใจก็คือ เวลานางเอกกำลังตกอยู่ในอันตราย พระเอกก็จะวาร์ปมาช่วยได้ทันท่วงทีทุกครั้งไป แล้วอย่างเนี้ยจะไม่ให้นางเอกโดนตกยังไงไหวยายนอนจ้าวลู่ซือนะคะ แสดงบทนี้ได้ดีจริงๆค่ะ สวยน่ารักมากๆ เคมีเคใจกับ li hongyi เนี่ย ก็ที่สุดน่ะ เหมือนเขาตกหลุมรักกันจริงๆเลย จูบกันแต่ละครั้ง ยายเนี่ยแอบเขิน จิกหมอนแล้วจิกหมอนอีก อินมาก ฟินมากค่ะ เรื่องที่สองที่มีคนแนะนำมามากไม่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่อง ท่านอ๋องเมื่อไหร่ท่านจะหย่ากับข้า ของสองพระนางคู่ขวัญ สิงเจ้าหลินกับเหลียงเจียนั่นเอง ความจริงยายก็ดูเรื่องนี้มานานแล้วแหละ โดนสิงเจ้าหลินตกก็จากเรื่องนี้เลย เป็นเรื่องแนวคลุมถุงชนที่ทำได้สนุกค่ะ เซียวทาน นางเอกของเรื่อง ทะลุมิติจากโลกปัจจุบัน มาอยู่ในร่างของชีฐานเอ๋อ สาวน้อยตระกูลขุนนางใหญ่ ผู้แสนจะเรียบร้อย เป็นกุลสตรีทุกกระเบียดนิ้ว แต่ตัวตนที่แท้จริงของนางเอกนั้นนะคะ สุดแสนจะเปรี้ยวซ่าแก่นเซียว ทำเอาช่วงแรกๆเนี่ย ท่านอ๋องโม่เหลียงเฉิงพระเอกของเราถึงกับงง เมื่อสองนางสลับร่างกันไปมาค่ะ แน่นอนว่าบุคลิกที่ดึงดูดใจพระเอก ย่อมต้องเป็นเซียวทาน นางเอกที่ร่าเริงสดใส ไม่เรียบร้อย ช่างต่อปากต่อคำ ท้าทายให้เดินจุ๊บยิ่งนัก และเมื่อนางยื่นข้อเสนอขอหย่ามา เขาก็รับไว้พิจารณาด้วยความเจ้าเล่ห์ค่ะ มีข้อแลกเปลี่ยนง่ายๆ แค่ปรนนิบัติยามค่ำคืนให้เขาพอใจสักครั้ง ก็รอรับหนังสือหย่าได้เลย ไม่น่าเชื่อว่านางเอกผู้ซึ่งฉลาดมาตลอดจะหลงกลเขาให้ค่ะ หลังจากนั้นเป็นไงล่ะ พระเอกของเราก็ยิ้มกริ่ม พร้อมกับบอกว่า ข้าไม่พอใจ โถโถโถ แล้วนางเอกจะทำอะไรได้ จะต้องปฏิบัติกันอีกกี่ค่ำคืนกันละเนี่ย พระเอกถึงจะพอใจ เคมีของสิงเจาหลินกับเหลียงเจียในเรื่องนี้นั้น บอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมียวมากๆ พิสูจน์ได้ด้วยการมีภาคสองและภาคสามตามกันมาเป็นแฟรนไชส์ให้แฟนๆได้ฟินกันแบบต่อเนื่อง แถมประสบความสำเร็จทุกภาคอีกด้วยนะคะ ส่วนยายนั้น ยายก็ยังคงชอบภาคแรกมากที่สุดค่ะ มาต่อกันที่เรื่องที่สาม ลิขิตแห่งจันทรา รอมคอมที่มัดรวมความฮาและความฟินได้แบบลงตัวฝุดๆ นำแสดงโดยฟางอี้หลุนกับหลิงเหมยซื่อ บอกเล่าเรื่องราวความรักขององค์หญิงหลี่หมิงเย่แห่งแคว้นซีเย่ กับองค์ชายก้าวหลี่เซียนแห่งแคว้นเป่ยเซียนค่ะ ที่จำต้องแต่งงานกันเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองแคว้น นางเอกนะคะ มาในแนวสาวชนเผ่าที่มีความตรงไปตรงมากล้าแสดงออก มีวิชาสะกดจิตที่เตรียมไว้จัดการกับพระเอกค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้โดนรังแก แต่เมื่อนางใช้จริง กลับช่วยให้พระเอกฟื้นคืนความทรงจำในวัยเด็ก แถม side effect เป็นโรคเดินละเมอยามค่ำคืน ที่พระเอกเผยเบื้องลึกความในใจที่อยากจะใกล้ชิดนางเอก ตามไปนอนเตียงเดียวกับนางเอกทุกคืนค่ะ ขนาดมัดไว้แน่นหนานะคะ ก็ยังเอาไม่อยู่ค่ะ และหลังจากที่ตื่นเช้ามาเห็นหน้านางเอกบ่อยๆเข้า พระเอกก็เริ่มเผลอใจหวั่นไหว ยิ่งเมื่อนางเอกถูกปองร้าย โดนลอบสังหารติดๆกัน ก็ยิ่งห่วงใยค่ะ พิสูจน์หัวใจว่ารักนางเอกเขาเต็มๆซะแล้ว ตั้งแต่ดูซีรีส์จีนมาเนี่ย ยายบอกเลยว่าเรื่องเนี้ย จูบเยอะที่สุดแล้วค่ะ จูบแบบจูบจริงด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เอาปากแปะกันแล้วก็หมุนกล้องไปมา ยิ่งหลังจากที่พระนางเปิดใจกันแล้วด้วยนะ หุยจัดความหวาน จุ๊บกันแทบจะทุก อี พี บาง อี พี เนี่ย จุ๊บกัน สามสี่ รอบนะคะ เป็นที่มาของวลี จูบกันจนปากเปื่อยไม่เกินจริง คนดูอย่างเราก็ฟินตัวแตกกันไปสิคะ เอาจริงเรื่องเนี้ย เนื้อเรื่องก็สนุกด้วยแหละ ไม่ได้มีดีแค่เลิฟซีน เรตติ้งก็ปังค่ะ ยายก็เลยสงสัยนิดนึงนะคะ ว่าทำไมหลังๆ ฟางอี้หลุนพระเอกสุดหล่อของเราถึงได้รับแต่บทพระรอง ถึงจะเป็นพระรองที่เด่นของซีรีส์ฟอร์มยักษ์ก็เถอะ ยังไงยายขอเป็นกำลังใจ กลับมารับบทพระเอกเมื่อไหร่ จะปักหมุดรอดูแน่นอนค่ะ มาว่ากันต่อที่เรื่องที่สี่นะคะ กับเรื่องฮูหยินป่วนจวนแม่ทัพ เสินจิน นางเอกเป็นลูกอนุของท่านอ๋อง ที่ถูกส่งไปแต่งงานกับฉูซิวหมิง ฉายาแม่ทัพปีศาจแทนพี่สาวค่ะ มีข่าวร่ำลือกันว่าเขาเนี่ยทั้งโหดร้ายป่าเถื่อน และหน้าตาก็สุดอัปลักษณ์ แต่เมื่อได้พบท่านแม่ทัพตัวจริง นางกลับพบว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นหนุ่มรูปงามทีเดียวเชียว อาจจะดูเย็นชาอยู่บ้างค่ะ นิดหนึ่งก็เพราะว่ามีอดีตที่แสนเศร้า ต้องสูญเสียพ่อแม่ไปเพราะสงครามตั้งแต่เด็ก ศัตรูก็มีเยอะ ทำให้พระเอกเนี่ยต้องตั้งการ์ดสูงไว้ก่อน ไม่ให้ใครใกล้ชิดได้ง่ายๆ นางเอกเองนะคะ ก็ยังถูกระแวงว่าอาจจะเป็นสายลับค่ะ แต่ด้วยความที่เป็นอัจฉริยะ สามารถสะเดาะกุญแจได้ทุกรูปแบบ ก็ทำให้พระเอกเนี่ยเริ่มสนใจในตัวนางเอกค่ะ และเมื่อนางได้ช่วยเขาไขปริศนาเปิดสุสานลับได้สำเร็จ ก็ทำให้เขาไม่สงสัยในตัวนางอีกต่อไปค่ะ และขณะที่ทั้งสองเหมือนเริ่มจะมีใจให้กันนั่นเอง พระเอกก็กลับผลักไสนางเอกถึงขั้นขอหย่าค่ะ ทำให้นางเนี่ยคับข้องใจสุดๆ และตามสไตล์สาวสายรุกที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ นางจึงกลับมาหาเขาอีกครั้งในฐานะผู้ตรวจการ ตามป่วนหัวใจของพระเอกจนกว่าเขาจะต้องยอมแพ้ค่ะ บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยเปิดเรื่องได้สนุกชวนติดตามมากๆ ยิ่งตอนพระเอกยอมรับว่ารักนางเอกใหม่ๆเนี่ยนะคะ โอ้ยมัน fulfill มากค่ะ จากหน้านิ่งๆตึงๆ เปลี่ยนมาเป็นยิ้มแย้มเห็นเขี้ยวเสน่ห์สุดจะน่ารัก จัดเต็มความสวีทหวานค่ะ เดี๋ยวกอด เดี๋ยวจุ๊บ ฟินฟินฟินและฟินค่ะ ถึงช่วงเกือบท้ายเรื่อง นางเอกจะเหวี่ยงมากไปสักหน่อย แต่ก็อนุโลมว่าอาจจะเป็นเพราะว่านางท้องไง ที่ดีงามก็คือสุดท้าย หลังจากฝ่าฟันกันมาหนัก เรื่องก็ลงเอยในแบบ happy happy ค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้าย ยายขอแถมด้วยเรื่องของรักของข้า ของคู่พระนางดีแลนหวังและหวีซูซิน ที่เคมีดีงาม แรงเฟอร์ทะลุจอ ทำเอาเรตติ้งพุ่งสูงปรี๊ด ติดชาร์ตอันดับหนึ่งถึงหลายสัปดาห์ค่ะ เรื่องราวความรักต้องห้ามของเซียวหลานฮวา เทพธิดากล้วยไม้ตัวน้อย กับตงฟางชิงชาง เจ้าแห่งจันทรา จอมมารสุดโหด ที่ชะตากรรมความรักถูกลิขิตให้เริ่มต้นขึ้น ด้วยการจุ๊บรักสลับร่างค่ะ ด้วยพล็อตที่ชงมาสักขนาดนี้นะคะ จะไม่ให้มีฉากจูบเยอะได้ไง แต่จูบเยอะไม่สำคัญเท่าจูบละมุนด้วยอดี แล้วเบื้องหน้าที่ว่าฟินแล้ว เบื้องหลัง บอกเลย ตายอย่างสงบศพสีชมพูค่ะ ยายเนี่ยถึงกับเกิดอาการ fever นะคะ ไถหน้าจอตามหาเบื้องหลังจนนิ้วด้าน เรียกว่าช่วงนั้นเนี่ย เห็นหน้าจอเด้งภาพคู่สองคนนี้เมื่อไหร่ คลิกทันทีค่ะ เอาจริง ถ้าสองคนนี้เขาจะมีงานคู่กันอีก ยายเนี่ยแอบกรี๊ดเลยนะ ใครเห็นด้วยกับยาย เม้นมาได้เลยค่ะ แล้วก็จบครบถ้วนไปอีก ห้า เรื่อง ยังไงยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยาย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย